สวัสดีครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังที่เคารพรักทุกท่านครับ วันนี้ผมพาทุกท่านมาชมพระ นางพญา กรุวัดนางพญาจังหวัดพิษณุโลกกันนะครับเป็นพิมพ์สังฆาฏินะครับทั้งสององค์เลยทีเดียวนะครับเดี๋ยวเรามาติดตามชมกันใกล้ๆครับ อีกองค์ก็ได้ผ่านการใช้มามากมายกว่านะครับอีกองค์ก็ไม่ค่อยได้ผ่านสัมผัสมาเท่าไหร่นะครับแต่ก็มีความสะสวยงดงามหนึกนุ่มเหมือนกันครับท่านผู้ชมนะครับเดี๋ยวเรามาติดตามชมกันใกล้ๆครับองค์นี้ก่อนละกันนะครับนี่ องค์นี้ก็ซึ่งมีความ เลี่ยมมานะครับกรอบเลี่ยมใส่กรอบมานะครับนี่ครับเนื้อพันธุ์เป็นอย่างนี้เลยครับนี่ครับเป็นพิมพ์สังฆาฏินะครับท่านผู้ชม ครับเขาบอกว่าจะพิมพ์สังฆาฏิก็ด้านบนนี่ก็จะมีรอย บุ๋มๆนะครับบุบๆลงไปนะครับตรงนี้ครับ นะครับเนี่ยครับก็ มีความสะสวยงดงามองค์นี้ก็ผ่านการใช้มาน้อยนะครับแต่อยู่ในกรอบนะครับท่านผู้ชมนะครับ ถูกแขวนด้วยใส่กรอบมานะครับ นี่ครับเนื้อของท่านก็จะมีความหนึกนุ่มนะครับ นี่ชัดไหมเอ่ยนี่ครับ นี่ ให้ดูกันนะครับตรงนี้นะครับนี่ครับนี่ เป็นพิมพ์สังฆาฏินะครับนี่ครับเขาบอกว่า จะเหมือนสี่เหลี่ยมลูกเต๋านะครับเนี่ยครับนี่ครับวงแขนของพระนะครับแต่ต่างกันนี่มาครับเนี่ยมาอย่างนี้ครับเนี่ย สี่เหลี่ยมลูกเต๋านะครับ ด้านขวามือทิ้งลงมาก็จะมีบิดออกขวามือนิดนึงครับบิดออกนิดนึงครับเนี่ยครับ นี่ครับ องค์นี้ไม่ค่อยผ่านการใช้ครับจะมีคราบกุคราบนวลดินเยอะนะครับติดกับข้างๆนะครับ ตามซอกนะครับท่านผู้ชม นะครับ ตรงไหนโดนสัมผัสมากก็จะหนึกนุ่มนะครับเนี่ยครับหนึกนุ่มนวลตานะครับ มวลสารที่ ผุดออกมาก็จะมีความมันนะครับเนี่ยครับนะครับเนี่ยก้อนนี้นะครับ โดนสัมผัสโดนจับนะครับโดน จับส่องนะครับท่านผู้ชมนะครับ ก็จะมีคราบดินเยอะนะครับลาดำๆก็ติดบ้างนะครับนี่ครับ นี่ครับดูด้านข้างครับขอบ ข้างก็รอยตอกตัดนะครับตอกตัดออกมาอย่างนี้ครับท่านผู้ชม นี่ก็จะมีรอยคูดครับของกรวดหินดินทรายเนี่ยครับเนี่ยครับนี่ก็มาติดอยู่ตรงนี้ครับท่านผู้ชมเนี่ยครับ จะมีความมันครับมีหลุมเป็นบ่อเนี่ยก็จะมีคราบลาคราบดินอยู่ในนี้ครับ นี่ครับเนี่ยมันเนี่ยครับนี่ ก้อนกรวดนะครับท่านผู้ชมนะครับแร่ลอยเขาเรียกลอยนะครับนี่ครับ พอได้เห็นนะครับท่านผู้ชมนะครับ ด้านนี้ก็ตัดยังไงเอ่ยนี่ครับตัดลงมาแบบนี้ครับ นี่ครับใต้ฐานนะครับ โดนสัมผัสน้อยก็จะมีความหนึกนุ่มน้อยกว่านะครับ นี่ครับตัดลงมาอย่างนี้ครับทางนี้ก็ตัดลงอย่างนี้ครับ ตอกตัดเพื่อตึงบทคาถาไว้นะครับ เขาบอกว่าเอาตอกมาตัดนี่เพื่อตึงบทคาถาไม่ให้ เสื่อมคลายไปไหนนะครับสมัยก่อนนี้เขามีแต่ คาถาอาคมกันเยอะนะครับท่านผู้ชมนะครับเนี่ยมีคราบลาคราบดินติดอยู่นะครับเป็นหลุมเป็นบ่อนะครับท่านผู้ชม เนี่ยครับเนี่ยแบบนี้ครับเป็นลานะครับมีบินบ้างครับนะฮะ บินออกนะครับ จากในกรุนะครับนะครับก็จะมี ลาคราบลาดำๆมาติดนะครับเนี่ย ดูครับ ให้ชมกันครับดูด้านหลังครับเนี่ยด้านหลัง นี่ครับด้านหลังก็จะนึกนุ่มนะครับนี่ครับ พระองค์นี้เลี่ยมกรอบใส่กรอบมานะครับ นี่ครับมีความ นึกนุ่มหน่อยนะครับนี่ครับ นี่ครับ ดูด้านหลังอาจจะมีเป็นรอยทิวๆนะครับไม่รู้ว่ารอยนิ้วมือรอยปาดก็ไม่แน่ใจนะครับท่านผู้ชมเนี่ยครับ เห็นชัดไหม นี่ครับ นี่สวยนะครับองค์นี้ก็ยังมีความหนึกนุ่มมันวาวนะครับเป็นพิมพ์สังฆาฏิที่ ยังมีความสวยงามอยู่นะครับท่านผู้ชมนี่ครับ โอ้โหสวยครับองค์แรกครับเดี๋ยวดูองค์ที่สองครับ องค์ที่สองนะครับแล้วมาเลยครับองค์ที่สองนี่ องค์ที่สองเนื้อของท่านจะถูกผ่านการใช้มาเยอะสัมผัสมาเยอะนะครับนี่ครับ นี่จะเป็นมันวับเลยครับท่านผู้ชมครับ นี่ครับ ดูครับนี่ ครับ ดูครับตรงนี้ก็เห็นชัดนะครับเนี่ยเป็น เส้นตรงนี้ก็จะมีแตกครับตรงหูนะครับก็เรียกเป็นหางเซงเซลนะครับเนี่ย มีความคมนะครับคมชัดนะครับเนี่ยครับ จะมีความ สวยงามนะครับองค์นี้นะครับเนี่ยทิ้งลงมาก็บิดมาทางนี้นะครับนะครับด้านขวามือนะครับองค์พระนะครับ ไกลๆก็จะเห็นมิลาดำๆเหมือนกันครับตอนเนี้ยตามซอกตามอะไรเนี่ยครับเนี่ยครับ ตำหนินะครับตรงนี้ก็จะตรงหน้าผากนะครับบนหัวขององค์พระนะครับบนเศียรนี่ก็จะมีบุบๆตรงบุ๋มๆตรงไหนครับเนี่ยตรงเนี้ย ตำหนินะครับตำหนิขององค์พระ พิมพ์นี้ครับพิมพ์สังฆาฏินะครับท่านผู้ชม เนี่ยตรงนี้ก็จะมีเป็นรอยเส้นเตี้ยนไม้นะครับนี่ครับ รอยทิวๆนะครับเขาบอกเป็นบล็อกไม้ครับท่านผู้ชม เนี่ยครับเห็นสวยนะครับองค์นี้นะครับผมชอบองค์นี้สวยงามนะครับมีรอยเป็นทิวๆเนี่ยครับเนี่ย ตามแขนนี่ก็มีนะครับนี่ครับ ดูด้านข้างครับมีความมันนะครับองค์นี้ครับเนี่ย อาจจะรอยตอกตัดก็จะลบเลือนไปบ้างนะครับเนี่ยรอยมีตอกตัดเนี่ย ฝั่งนี้ครับ มีคราบอะไรติดฝังอยู่ด้านในเนี่ยครับท่านผู้ชม นี่ ดูด้านนี้ครับดูใต้ฐานแน่แต่ฐานตัดอย่างนี้ครับ ชัดไหมเอ่ยนะครับนี่ครับหนึกนุ่มครับองค์นี้ครับมันวาวครับ นี่เดี๋ยวดูด้านหลังครับนี่องค์นี้ก็จะเห็นล่าง ด้านหลังก็จะมีรอยนิ้วมือนะครับรอยนิ้วมือก็เหี่ยวเหี่ยวย่นย่นครับนี่ครับเหี่ยวย่นย่นเลยครับเนี่ยครับ ใหญ่นะครับ ลายนิ้วมือใหญ่นะครับท่านผู้ชมนะเหี่ยวย่นนะครับ มีความเป็นธรรมชาติดีนะครับท่านผู้ชมนะครับหนึกนุ่มมันวาวครับองค์นี้ครับเนี่ย โอ้โหโดนสัมผัสมาเยอะครับท่านผู้ชมนะครับ มีบินบ้างอะไรบ้างครับจากในกุนะจะมีคราบดินครับ ลาติดบ้างนะครับนี่ครับนี่ สวยนะครับนี่ครับ สวยงามเป็นอีก นี่มีมันวาวนะครับนี่ครับ เนื้อของท่านจะยุบนะครับก็จะมี แร่ออกมาลอยๆนะครับเขาเรียกแร่ลอยนะครับท่านผู้ชม องค์นี้จะเห็นเป็นรอยจุดๆแดงๆตรงหน้าอกนะครับตรงนี้ ตรงสังฆตินะครับเนี่ยจะเห็นเป็นคล้ายๆแร่ดอกมะขามหรือว่านดอกมะขามตรงนี้ครับ องค์นี้สวยนะครับท่านผู้ชมนะสวยสวยทั้งสององค์นะครับแต่ก็ผ่านการใช้น้อยใครใช้มากครับท่านผู้ชมเนี่ย พลิกให้ดูทั่วองค์ครับเนี่ยองค์นี้ครับเนี่ย เหมือนกันครับเนี่ยสวยนะครับเนี่ย สององค์นะครับผู้หญิง คล้องได้ผู้ชายคล้องดีครับพุทธคุณของท่านเปี่ยมล้นนะครับท่านผู้ชม เมตตามหานิยมนะครับแคล้วคลาดปลอดภัยอยู่ยงคงกระพันนะครับนี่ต้อง พระนางพญากรุวัดนางพญาจังหวัดพิษณุโลกครับขอบคุณครับทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับวันนี้ก็ให้มาชมนะครับพระพิมพ์สังฆตินะครับนี่สวยๆงามๆสององค์คู่นะครับขอบคุณครับทุกท่านที่ติดตามรับชมวันนี้ครับขอให้ทุกท่านมีแต่ความสุขความเจริญให้ร่ำให้รวยนะครับอย่าลืมครับชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดถูกใจกดติดตามด้วยแล้วกันนะครับแล้วผมก็จะนำพระนะครับที่สะสมไว้มาลงให้ทุกท่านได้ชมกันนะครับสำหรับวันนี้ขอทุกท่านโชคดีมีความสุขครับสวัสดีนะครับ